สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 15 แม่เหล็กและไฟฟ้าสอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้อ 15.1 นะครับ สนามแม่เหล็ก นะก็มาถึงบทที่ 15 นะครับ บทนี้เนี่ยนะโดยรวมเราก็จะพูดถึงแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ พูดถึงแม่เหล็กมันจะไปเกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยนะครับเนื้อหาในบทนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กสนามแม่เหล็กแรงแม่เหล็กนะครับแล้วก็อะไรล่ะ พวก ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ ในบทนี้ นะครับ เนื้อหาในบทนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของเนื้อหาฟิสิกส์ที่เป็นส่วนเกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้านะครับ คือถ้าเราจะย้อนไปเนี่ยเนื้อหาฟิสิกส์เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น4หมวดหมู่นะเป็น4หมวดนะครับ ก็คือ4-5 หมวดแหละนะที่จริงอาจจะแบ่งเป็นหมวดอะไรกลศาสตร์นะหมวดหมู่ที่เป็นกลศาสตร์เช่นพวกอะไรล่ะการเคลื่อนที่แรง อะไรพลังงานงานอะไรพวกนี้นะโมเมนตัมนะพวกนี้จะเป็นในส่วนของกลศาสตร์นะครับ แล้วก็เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะส่วนนี้นะก็จะเป็นเนื้อหาไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีบทที่เกี่ยวข้องนะที่เราเรียนมาก็จะมีไฟฟ้า สถิตนะครับที่เกี่ยวข้องกับแรงระหว่างประจุนะครับศักย์นะอะไรพวกนี้นะครับสนามไฟฟ้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบทถัดมาเราจะเรียนไฟฟ้ากระแสใช่ปะจะเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าวงจรอะไรพวกนี้นะมาถึงบทนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กนะครับ หรือเนื้อหาในส่วนอื่นๆนะครับที่จริงมันก็จะมีส่วนอะไรล่ะของความร้อนนะพวกเทอร์โมไดนามิกก็จะมีส่วนที่เป็นความร้อนอุณหภูมิอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะอยู่ในเนื้อหาส่วนอื่นที่เราจะเรียนกัน นะครับนะอีกส่วนหนึ่งนะหรือ ส่วนของเนื้อหาที่เป็น modern physics อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ นะเป็นอีกส่วนหนึ่ง modern physics ก็พวกอะตอมพวกนิวเคลียร์พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือที่จริงอาจจะแบ่งเป็นอะไรล่ะพวกของเหลวของไหลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับโหมดของพวก fluid อะนะ พวกกลศาสตร์ของไหลนะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือสรุปนะตอนนี้เรายังอยู่ในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับส่วนของไฟฟ้าอยู่นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องแม่เหล็กนะครับชื่อบทเนี่ยชื่อบทว่าแม่เหล็กและไฟฟ้า นะครับ เขาเอาแม่เหล็กกับไฟฟ้าเนี่ยมารวบไว้ด้วยกันนะเป็นชื่อบท คืออันที่จริงนะถ้าเราจะเล่าย้อนไปนิดนึงเนี่ยแต่เดิมเลยนะยุคโบราณเนี่ยนะยุคก่อนเนี่ยที่ การศึกษาเรื่องแม่เหล็กและไฟฟ้ายังไม่ได้ถี่ถ้วนนักเนี่ย เขาว่ากันว่าเนี่ยเขาคิดกันว่าแม่เหล็กกับไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย นะครับ แม่เหล็กก็ส่วนแม่เหล็กไฟฟ้าก็ส่วนไฟฟ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน แต่มาในยุคหลังนี่แหละนะพอศึกษาได้รายละเอียดเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าโอ้ ไฟฟ้ากับแม่เหล็กนี่มันเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งแบบแยกกันไม่ออกเลยนะครับมีแม่เหล็กก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้มีกระแสไฟฟ้าก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้นะก็ แล้วก็ สามารถยุคหลังเนี่ยสามารถ คิดค้นสมการที่มัน พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่เหล็กกับไฟฟ้าขึ้นมาได้ นะครับเป็นสมการที่สวยงามมากเขาเรียกสมการแม็กเวลล์นะเราอาจจะได้เรียนในตอนมหาลัย นะครับ แล้วก็ในบทนี้เนี่ยที่จริงมันคณิตศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในบทนี้นะมันจะยุ่งยากมากนะเอาก็จริงมันจะมีถ้าเกิดเราไปเรียนมหาลัยมันจะมี diff มี integrate มีอะไรวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าดีหน่อยที่ม.ปลายเนี่ยนะเขาให้เราเรียนแบบเบื้องต้นนะอย่างง่ายอย่างง่ายนะครับ คณิตศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ เขาก็จะตัดพวกส่วนที่เป็นแคลคูลัสนะ diff integrate อะไรออกไปหมดนะเหลือส่วนที่เป็นคณิตศาสตร์ที่ไม่ยากนักนะครับ เพราะฉะนั้น บางทีเวลาเราเห็นสมการบางสมการเนี่ยเราอาจจะงงว่าสมการนี้มันมาจากไหน เนี่ย นะครับในนี้คนสอนเองตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยสมการนี้มาได้ไงมาจากไหนบางทีบางสมการนะเราอาจจะต้องตั้งเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปสงสัยมันนะ ค่อยไปเรียนตอนในมหาลัยเพราะว่าบางสมการเนี่ยนะเขาอาจจะตัดมาให้เราเรียนเลย โดยไม่ได้พูดถึงที่มาที่ไปมากนะเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปของมันเนี่ยมันต้อง เข้าใจคณิตศาสตร์ที่มันลึกซึ้งอะนะพวกแคลคูลัสพวกเนี้ยนะครับเขาก็เลยตัดออกมาก่อน นะ แล้วถ้าใครอยากรู้รายละเอียดพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปเรียนในมหาลัย นะครับ อ่ะอันนี้พูดถึงภาพรวมกว้างๆเกี่ยวกับบทนี้นะเดี๋ยว เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในหัวข้อนี้นะครับที่จะพูดถึงในคลิปนี้หัวข้อแรกเลยนะชื่อหัวข้อเนี่ยมันเป็นหัวข้อ 15.1 ชื่อหัวข้อว่าสนามแม่เหล็ก ใน เนื้อหาในหัวข้อนี้เราก็ในคลิปนี้นะหลักๆก็คือเราจะมาทำความรู้จักสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็ก นะครับแล้วก็มาทำความรู้จักตัวแม่เหล็ก นะครับและก็ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวแม่เหล็กเดี๋ยวเราจะลิสต์สรุปให้ในหัวข้อนี้นะครับเอาละก็เข้าสู่ประเด็นแรกนะครับสนามแม่เหล็กก่อนครับสนามแม่เหล็กคืออะไรครับ คือคำว่าเอาคำว่าสนามมาบวกกับคำว่าแม่เหล็กสนามก็คืออาณาบริเวณแม่เหล็กก็คือ แม่เหล็กอะ <laughs> นะครับแม่เหล็กคืออะไรแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะให้ความหมายแม่เหล็กว่ามันคืออะไรนะเอาเป็นว่าตอนนี้เราพูดถึงสนามแม่เหล็กก่อนคืออะไรเราโน้ตไว้อย่างนี้ก่อนครับสนามแม่เหล็กเนี่ยจดเอาไว้ก่อนนะจดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจไปสนามแม่เหล็กเนี่ยจดเอาไว้ว่ามันคือบริเวณครับ นะ บริเวณ นะ ที่ ได้ รับผล จาก นะครับ บริเวณที่อาจจะได้รับผลจาก แรงแม่เหล็กนะครับ นะสนามแม่เหล็กก็คือบริเวณที่จะได้รับผลจากแรงแม่เหล็กนั่นเอง นะครับ นะ สนามมันใช้กับหลายคำนะสนามไฟฟ้าก็คือบริเวณที่จะได้รับผลจากสนามจากแรงทางไฟฟ้า สนามโน้มถ่วงก็คือบริเวณที่จะได้รับผลจากแรงโน้มถ่วงนะครับ นะบริเวณที่จะได้รับผลจากแรงแม่เหล็กอันนี้เราจะเรียกว่าสนามแม่เหล็ก นะครับ นะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักในลำดับถัดมาก็คือคำว่าแม่เหล็กครับ นะ แม่เหล็กเนี่ยคืออะไรนะเอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับประเด็นถัดมาหลังจากนี้นะ เอาเป็นว่าเราจดเอาไว้ก่อนนะสนามแม่เหล็กก็คือบริเวณที่จะได้รับผลจากแรงแม่เหล็กนะครับจากนั้นนะถัดมานะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับ ตัวแม่เหล็กว่าตัวแม่เหล็กเนี่ยมันคืออะไร นะครับอ่ะ แม่เหล็กคืออะไรครับ แม่เหล็กคือ มันก็คือวัสดุชนิดหนึ่งอะนะเป็นวัสดุที่ดูดเหล็กได้หนังสือให้ความหมายว่าอย่างนี้ครับคือวัสดุ ที่ดูดเหล็กได้ ที่จริงเหล็กที่จะถูกดูดได้เนี่ยนะมันเขาจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนะมันจะมีรายละเอียดเข้าไป นะครับเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ก่อนแม่เหล็ก นะครับมาทำความรู้จักแม่เหล็กตามเซนส์ของเราก่อนแม่เหล็กอะไรก็วัตถุที่ดูดเหล็กได้ นะครับ นะการดูดเหล็กก็คือการออกแรงกระทำต่อเหล็กนะเมื่อมันมีแรงกระทำเนี่ยบริเวณที่จะ แรงเนี่ยจะส่งไปถึงเนี่ยเขาจะเรียกบริเวณนี้ว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยนะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสนามแม่เหล็ก นะครับเอาเป็นว่าแม่เหล็กก็คือวัสดุที่ดูดเหล็กได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายในหนังสือนั่นแหละนะครับ เหล็กในที่นี้นะก็ต้องเป็นเหล็กที่ ต้องบอกว่าต้องเป็นสารแม่เหล็กอะนะครับไม่ใช่ว่าเหล็กทุกเหล็กที่ ไม่ใช่สิ่งที่เราเรียกว่าเหล็กทุกชิ้นนะมันจะถูกดูดได้นะบางอย่างเราเรียกว่าเหล็กแต่ชีวิตประจำวันแต่ว่าเจ้าแท่งแม่เหล็กมันไม่ได้ดูดก็มีนะครับ อ่ะทีนี้แม่เหล็กเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นแท่งๆนะอันนี้เป็นแท่งแม่เหล็ก ที่จริงมันมีหลายแบบนะแม่เหล็กเป็นรูปเกือกม้าก็มีนะครับนะบางในโรงเรียนในแลบบางแลบก็อาจจะคงเคยเห็นนะว่า search ในเน็ตเอาก็ได้นะลองไปดูแท่งแม่เหล็กนะครับลอง search ดู นะอันนี้ก็จะเป็นรูปแท่งแม่เหล็กจริงๆนะครับเนี่ยมันจะดูดอันนี้เป็นผงเหล็กนะครับ ผงเหล็กมันก็จะดูดออกมาได้ นะ โอเคนะอันนี้คือแม่เหล็กนะครับ ทีนี้ ประการต่อมาก็คือว่าประเด็น นะที่มันจะเกี่ยวข้องกับ แม่เหล็กมีอะไรบ้างนะครับขอสรุปให้ดังนี้ครับ สรุปนะเดี๋ยว list ให้ว่ามันมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสนามกับตัวแม่เหล็กที่เราจะต้องรู้บ้าง นะครับ สรุป ประเด็น ที่เกี่ยวข้อง กับแม่เหล็ก นะในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักแม่เหล็กกันก่อน 1 ครับ เมื่อเอาแม่เหล็ก เมื่อให้แม่เหล็กนะ วางตัวอย่างอิสระ เราต้องคิดว่าเมื่อให้แท่งแม่เหล็ก วางตัวอิสระ เมื่อแท่งแม่เหล็กวางตัวอิสระ นะครับ เราจะพบว่า แท่งแม่เหล็ก จะวางตัว ใน แนวเหนือใต้เสมอ วางตัวอิสระยังไงครับ เช่นเราเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยไปแขวนเนี่ย นะครับ ไปแขวนไว้ แท่งแม่เหล็กไปแขวนไว้ นะครับ เราจะพบว่าแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะวางตัวในแนวเหนือใต้เสมอ นะครับ ทีนี้ เราก็เลยบอกว่า ส่วนของแม่เหล็กที่วางตัวไปทางทิศเหนือ นะครับเนี่ยนะเราจะเรียกมันว่าขั้ว <laughs> เหนือนะครับ ขั้วเหนือ ใช้สัญลักษณ์ N ว่าไอตัว ที่มันวางตัวไปในทิศใต้เนี่ยนะครับ เราจะเรียกมันว่าขั้ว S นะครับหรือขั้วใต้ นะ นะครับ โอเคนะงั้นถ้าเราเอาตัวแท่ง แม่เหล็กไปวางให้มันแขวนอยู่อิสระนะมันจะวางตัวในทางในแนวเหนือใต้ทิศเหนือทิศใต้เสมอนะครับเรียกส่วน ปลายที่วางตัวไปในทิศเหนือว่าขั้วเหนือปลายที่วางตัวไปในทิศใต้ว่าขั้วใต้นะครับดูจากรูปเนี่ยเห็นนะ แม่เหล็กก็จะแบ่งเป็นขั้วได้2ขั้วนะขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้ นะครับ อันนี้ก็ขั้วใต้ ภาษาอังกฤษไปนิดนึงนะเผื่อ ไปอ่านต่อตอนเรียนมหาลัยนะครับ North Pole อันนี้ขั้วใต้ก็เป็น South Pole นะครับ ใช้ S เนี่ยหมายถึงขั้วใต้ N เนี่ยหมายถึงขั้วเหนือ นะครับอันนี้คือ ประเด็นแรกนะ ข้อที่1นะครับ เอาวัตถุไปแขวนอิสระจะวางตัวในแนวเหนือใต้เสมอ นะครับ สองนะครับข้อที่2ก็คืออย่างที่เราบอกไปแล้วว่าแม่เหล็กมันจะ ดึงดูดโลหะได้ นะครับ แม่เหล็ก จะดูดโลหะได้ นะครับ แต่มันไม่ใช่โลหะทุกชนิดที่แม่เหล็กจะดูดได้เช่นเหรียญเนี่ย เหรียญเดี๋ยวนี้นะแม่เหล็กไม่น่าจะดูดได้นะครับ หรืออีกโลหะหลายหลายชนิดเลยแม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับแต่ แม่เหล็กจะดูดได้อย่างเช่นพวกอะไรคลิปหนีบกระดาษ เข็มเย็บผ้า พวกผงเหล็กเนี่ยผงเหล็กนะแม่เหล็กก็จะดูดได้ตะปูเนี่ยแม่เหล็กก็จะดูดได้ นะครับนะแม่เหล็กจะดูดโลหะได้นะครับ เช่นนะครับเช่น ตะปู นะผงเหล็ก คลิปหนีบกระดาษ คลิปหนีบกระดาษ ไม่ใช่คลิปวิดีโอนะคลิปหนีบกระดาษนะครับ นี่อย่างนี้คลิปพวกนี้นะอันนี้ดูดได้นะครับ อะไรอีกตะปูเข็มเย็บผ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะแต่บางโลหะบางชิ้นก็ดูดไม่ได้นะ โลหะนะครับโลหะ ที่ แม่ เหล็กดูดได้มันจะมีชื่อเรียกนะ เรียกว่า อะไรครับเรียกว่าสารแม่เหล็กครับ สารแม่เหล็ก ภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับMagnetic substance นะครับ SUBTANCE นะครับ โอเคนะอันนี้ สารแม่เหล็กนะครับก็คือ พวกสารหรือพวกโลหะพวกวัสดุที่แม่เหล็กเนี่ยจะดูดได้ นะครับอันนี้คือประเด็นที่2ที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็ก นะครับ เอาละประเด็นที่3นะที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กคือ อะไรครับ แม่เหล็ก ในโลกนี้ไม่มีแม่เหล็กขั้วเดียว นะครับ ไม่เคยพบแท่งแม่เหล็กขั้วเดียว นะครับ ไม่มี การพบ แม่เหล็กขั้วเดียว ก็คือ กล่าวคือนะครับ แม่เหล็ก จะมี ขั้วเหนือ และใต้ รวมอยู่ ใน แท่ง เดียวกันเสมอ แยกไม่ได้ แบ่งแยกไม่ได้ นะครับ นะแม่เหล็กมันจะอยู่ เป็นแม่เหล็ก อะไรล่ะ มันจะมีขั้วสองขั้วรวมอยู่ในแท่งเดียวเสมอมันจะแบ่งแยกไม่ได้เลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากเกี่ยวกับแม่เหล็ก นะครับแม่เหล็กมันจะมีขั้วตรงข้ามและขั้วเหนือขั้วใต้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน นะครับ แต่ว่าขั้วแต่ละขั้วเนี่ยมันแบ่งออกจากกันไม่ได้นะมันไม่เหมือนประจุเราอย่านึกถึงประจุนะประจุมันจะมีบวกลบ แล้วบวกลบมันจะแยกออกจากกันได้ แต่แม่เหล็กเนี่ยไม่ได้ครับหมายความว่าไงหมายความว่าอย่างนี้เราลองไปเล่นดูครับ เรามีแท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่ง นะสมมติมีแท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่ง นะสมมติให้อันนี้เป็นเหนืออันนี้เป็นใต้ นะครับ จากนั้นทำไงครับลงทุนเลยครับหักแม่เหล็ก หักโป๊ะเลย เป็นแม่เหล็กสองท่อน หักออกมาได้แม่เหล็กสองท่อนอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วใต้ อันนี้ก็จะเป็นขั้วเหนือ คำถามคือ เราสามารถแบ่งแม่เหล็กออกเป็น2ท่อนโดยให้ท่อนหนึ่งเป็น ขั้วใต้เอกเทศท่อนหนึ่งเป็นขั้วเหนือเอกเทศทำได้ไหมครับทำไม่ได้ปรากฏว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเสมอหลังจากเราหักแม่เหล็ก นะเราจะได้ขั้วใต้ฝั่งนี้จริงแต่ขั้วเหนือมันจะโผล่ออกมาด้านนี้ทันทีเลยครับ นะเราจะหักขั้วเหนือออกไปได้ฝั่งนี้จริงแต่ขั้วใต้ก็จะปรากฏออกมาฝั่งนี้ทันทีโอ้นี่คือแม่เหล็กนะครับมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะ เอาเราจะหักอีกท่อนนึงนะอยากได้ขั้วเหนือเดียวๆออกมาให้ได้ไม่ว่าเราจะหักเป็นชิ้นเล็กๆแค่ไหนมันไม่ยอมแยกออกจากกันเลยครับขั้วเหนือขั้วใต้นะไม่แยกออกจากกันเลย นะครับมันจะอยู่ด้วยกันเสมอนะครับถ้าคนเราเป็นอย่างนั้นบ้างก็คงดีนะ <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แม่เหล็กเนี่ยนะไม่แยกออกจากกันเลยครับนะมันจะติดไปเหนือกับใต้จะติดไปด้วยกันเสมอนะครับ อันนี้คือประเด็นที่3นะครับประเด็นที่4สุดท้ายนะครับประเด็นที่4สุดท้ายก็คือ นะ แม่เหล็กขั้วเหนือกับใต้เนี่ยจะดูดกัน นะครับ แม่เหล็กขั้วใต้กับขั้วใต้หรือขั้วเหนือกับขั้วเหนือจะผลักกันสรุปเป็นอย่างนี้ครับ แม่เหล็ก2แท่ง นะครับ ถ้า วางขั้ว ต่างกัน ใกล้กัน จะดูดกัน นะขั้วเหมือนจะผลักกัน นะ ขั้ว ต่างจะดูดกันนะขั้วเหนือก็จะผลักกันเช่นยังไงแม่เหล็กอันนี้ เหนืออันนี้ใต้นะครับแล้วก็วางให้อันนี้เป็นเหนืออันนี้เป็นใต้มันก็จะออกแรงดูดกันครับ นะ แต่ถ้าเป็นขั้วเหมือนกันวางไว้ใกล้กัน อันนี้ใต้อันนี้ใต้เกิดอะไรขึ้นครับมันจะผลักกัน เหนือเหนือผลักกันใต้ใต้ก็เหมือนกันจะผลักกัน นี่ก็จะผลักกันนะ ผลัก ผลักนี่ก็ดูดนะครับเหนือใต้ใต้เหนือเอาขั้วที่เหมือนกัน เอาขั้วต่างกันวางใกล้กันมันจะดูดกันขั้วที่เหมือนกันวางใกล้กันมันจะผลักกันนะผลักกัน เอาละอันนี้ก็คือสาระสำคัญทั้งหมดนะที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กแล้วก็ตัวแม่เหล็กนะครับนะเอาเป็นว่าสรุปนะครับสนามแม่เหล็กของเรามันก็คืออาณาบริเวณนะที่แรงแม่เหล็กเนี่ยจะส่งไปถึง นะครับ นะครับก็คือว่าแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถออกแรงดึงดูดโลหะได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นบริเวณที่เมื่อเราตั้งโลหะนะครับโลหะที่เป็นไอสารแม่เหล็กนะที่เป็น magnetic substance เนี่ย ถ้าเราวางสารโลหะไว้ในบริเวณนั้นเนี่ยเราจะพบว่าอิทธิพลหรือแรงของสนามแม่เหล็กเนี่ยจะไปถึงบริเวณนั้นนะจะไปกระทำกับสารแม่เหล็กอันนั้น นะเราเรียกบริเวณที่แรงแม่เหล็กสามารถส่งไปถึงเนี่ยบริเวณนี้แล้วว่าสนามแม่เหล็ก นะครับ โอเคนะทีนี้ ที่จริงมันมีรายละเอียดนะว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะประพฤติตัวเป็นเวกเตอร์นะสามารถเขียนแทนด้วยลูกศรนะครับเวลาเอาไปคำนวณเอาไปคิดเนี่ย มันก็จะต้องคิดในลักษณะที่มันมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับอันนี้รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปว่ากันในหัวข้อถัดๆไปนะในหัวข้อนี้เราแค่มารู้จักสนามแม่เหล็กกับแม่เหล็กก่อนนะโอเคนะครับ